สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ กรณ์อวยพรวันเกิดศรีริต้าภรรยาสุดหวาน เจอแซวอยากมีลูกเพิ่มแน่ๆกรณ์ ณรงค์เดชอวยพรวันเกิดศรีริต้าภรรยาสุดหวาน บอกรักที่สุดในโลก มีลูกแล้วแต่ดูเด็กลง เจอชาวเน็ตแซวอยากมี baby เพิ่มแน่ๆค่ะ ควงศรีริต้าคนสวยศรีริต้า เจนเซ่นไปทำบุญวันคล้ายวันเกิด 27 ตุลาคม ฉลองครบรอบ 40 ปีเต็มกันที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร งานนี้กรณ์ ณรงค์เดชและศรีริต้าจัดเต็มความหล่อความสวยในชุดไทยประยุกต์กันเลยทีเดียว โดยหนุ่มกรณ์ได้โพสต์รูปและข้อความว่าทำบุญวันเกิดภรรยาเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์รูปคู่สุดน่ารักในธีมวันเกิดพร้อมคำอวยพรว่า Happy Birthday ภรรยาคนสวยนะครับ มีความสุขมากๆ มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนดีๆ รอบกาย สดใสแบบนี้ทุกวัน รักที่สุดในโลกนะครับ ทำไมมีลูกแล้วยิ่งดูเด็กลงท่ามกลางแฟนๆ ที่ติดตาม IG ต่างเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดสาวริต้ากันอย่างมากมาย แถมงานนี้ยังแซวหนุ่มกรณ์ที่หยอดคำอวยพรหวานๆ และชมถูกจุดถูกใจศรีภรรยา ก่อนจะดักคอว่าจีบกันขนาดนี้สงสัยอยากมีเบบีเพิ่มอีกคน ขอขอบคุณที่มาข่าวจากอินสตาแกรมกรณ์ ณรงค์เดชและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ